สวัสดีครับ อยู่กับช่อง 168 มงคลพระเครื่องนะครับผมวันนี้มีพระปิดตาหนึ่งรุ่นมานำเสนอนะครับ ก็เป็นพระปิดตากนกข้างนะครับ พิมพ์เล็กออกวัดสารคืนนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกกันนะครับ ก็คือพระปิดตา พิมพ์เงินล้านนะครับผมหรือพระปิดตาเงินล้านวัดสารคืนนั่นเองนะครับ เป็นพระที่หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ ออกวัดสารคืนนะครับ ก็จะมา สอนวิธีดูเล็กๆน้อยๆนะครับผม นี่ครับ ก็จดจำพิมพ์นะครับผมเป็นพิมพ์กนกข้างนะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับผม แล้วก็ลักษณะขอบด้านข้างองค์พระก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดนะครับผม นี่ครับ ข้างหลังเป็นยันตีนะครับ พระรุ่นนี้จะมียันดวงกับยันตีนิสิงเหแบบนี้นะครับผม ฟอนต์ก็จะประมาณนี้แล้วก็จะมีตะกรุดนะครับ จะมีตะกรุดทุกองค์นะครับ จะมีตะกรุดทุกองค์นะครับ นี่ครับ ก็ นี่ครับ ก็ธรรมชาติของพระนะครับ พี่ๆพระแท้เนี่ยดูยังไงนะครับ พระแท้เนี่ยครับ ดูธรรมชาติก่อนนะครับ ธรรมชาติของพระแล้วก็พิมพ์ใช่นะครับ พิมพ์ใช่เสร็จมาดูธรรมชาติของพระนะครับผม นี่ครับ ธรรมชาติของพระ คือยังไงนะครับ ธรรมชาติของพระคือจะมีฝุ่นๆแบบนี้นะครับ จะมีฝุ่นแบบนี้นะครับ ผมจะเป็นเส้นๆฝุ่นๆเกาะตามซอกตามอะไรแบบนี้นะครับ นี่คือธรรมชาติพระนะครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ บ่งบอกกาลเวลาบ่งบอกลักษณะการเก็บนะครับ ผมนี่ครับ ต่อไป ธรรมชาติพระเสร็จแล้ว เนื้อหามวลสารนั่นเองครับ ดูเนื้อหามวลสารนะครับ นี่ครับ พระรุ่นนี้นะครับ เป็นเนื้อใบลานนะครับ ผมเป็นเนื้อใบลานนะครับ เนื้อหามวลสารพระเนี่ย จะไม่ใสนะครับ ถ้าใสเนี่ยตีเก๊เลยนะครับ พี่ๆเนื้อหามวลสารพระจดจำแม่นๆนะครับ จดจำแม่นๆ จะมีจุดเป็นเม็ดมวลสารเหลืองๆนี่นะครับ เม็ดมวลสารเหลืองๆฝังอยู่ในเนื้อพระนะครับ จุดขาวจุดเหลืองนี่ครับ เม็ดเบ้อเร่อเลยครับพี่ นี่คือเม็ดมวลสารพระนะครับ เม็ดมวลสารนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นี่ยิ่งเยอะเลยนะครับ พี่ๆนี่ครับ เนื้อหามวลสารพระนะครับ นี่ครับ จะอยู่ทุกซอกทุกมุม ขอบข้างก็มีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ บางองค์เนี่ยข้างด้านข้างเนี่ยจะมีรอยนิ้วมือนะครับ ในการหยิบพระออกจากบล็อกนะครับ ผมนี่ก็เป็นธรรมชาติบ่งบอกพระแท้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ลักษณะขอบข้างนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ ดูเนื้อหามวลสารพระดีๆนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดสีเหลืองๆเนี่ยกระจายอยู่เต็มทั่วองค์นะครับ แล้วก็ตะกรุดนะครับพี่ๆนี่ครับ ตะกรุดเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นกลมๆนะครับ เสียบเข้าไปนี่ครับเขาจะเป็นรอยนิ้วเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ จับตะกรุดมาใช่ไหมพี่ แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้ปุ๊บแล้วก็เขาจะมีแบบเป็นหลุมหน่อยๆเพราะว่าเป็นงาน handmade นะครับผมใช้มือกดตะกรุดเข้าไปในองค์พระนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ชัดๆเลยครับนี่ แล้วต่อไปมาดูด้านหลังยันตีนะครับผมฟอนต์จะเป็นแบบไหนนะครับ ยันตีฟอนต์จะเป็นแบบนี้นะครับ กดลึกคมชัดเป็นร่องน้ำเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ จดจำดีๆนะครับ จดจำดีๆนะครับ นี่ครับ พิจารณาหลายๆจุดนะครับผม ลักษณะฟอนต์ลักษณะยันนะครับผมลักษณะฟอนต์ลักษณะยันนะครับ ก็นี่ครับ องค์นี้นี่สวยนะครับ สวยเลยนะครับ ขึ้นลายตุ๊กแกแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม บางคนไม่รู้ว่าลายตุ๊กแกคือยังไงนะครับ นี่เขาจะเป็นจุดๆแบบนี้นะครับ จุดๆเหลืองๆขึ้นเยอะๆนี่ครับ นี่ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับผม พระแท้นะครับ นี่ก็3วิธี3จุด1คือพิจารณา1คือพิจารณาพิมพ์นะครับ นี่พิจารณาพิมพ์พิมพ์ใช่ พิมพ์ใช่เสร็จดูธรรมชาติพระนะครับผม ดูธรรมชาติพระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างข้างหน้าข้างหลังนะครับ ดูทุกๆมุมเลยนะครับผม ในการที่เราจะจ่ายเงินซื้อพระสักองค์นะครับ พี่ๆต้องพิจารณาหลายๆจุดนะครับ พอธรรมชาติใช่เสร็จนะครับ ต่อไปเนื้อหามวลสารได้บอกไปแล้วนะครับ เนื้อหามวลสารใช่นะครับ นี่ครับ ก็ ตีเป็นก็ถ้า3อย่างนี้ใช่คือเป็นพระแท้แน่นอนนะครับ เป็นพระแท้ 100% แน่นอนนะครับผม สามวิธีที่ผมบอกนะครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายคือดูความคมชัดนะครับ นี่ ความคมของพระนะครับ องค์ไหนคมๆสวยๆเนี่ย นี่ครับ นี่เขาจะมีความคมนะครับ องค์นี้นะกดมาคมชัด ก็จะดูง่ายแบบนี้นะครับ องค์ที่กดมาคมชัดก็จะเป็นประมาณนี้ครับ กระนงกระหนกอะไรเงี้ยครับ จะมีความคมสะดือ มีมิตินะครับ นี่พระแท้ซอกแขนลึกๆ นิ้วก็จะเป็นประมาณนี้นี่ครับ นิ้วก็จะเป็นประมาณนี้ ใบหูนะครับ ใบหูนี่ครับ กระหนกนะครับ นี่ หน้าแข้งนะครับ นี่ โอเคครับ ก็น่าจะได้ เก็บความรู้เล็กๆไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับผมก็เป็นช่องเล็กๆนะครับผมที่ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมก็หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์ด้วยกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบพระคุณครับ นี่ครับ